สวัสดีครับพบกันเป็นประจำกับรายการพระดีเกจิดังกับผมนุชาทรงศิรินะครับวันนี้เรามาอยู่ที่ที่อะไรอาจารย์แขก
เอ่อวิลานเขาเรียกตรงนี้มันเป็นวิหารเซียน
วิหารเซียน
มาจากสยาม
ครับนะตอนนี้ผมอยู่กับอาจารย์แขกรือเสาะแล้วก็พี่ถั่วแระเชิญยิ้ม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอฟซีสวัสดีครับ
โอ้โหนี่ครั้งแรกนะที่ได้มาออกอากาศกับพี่ถั่วแระ
ครั้งแรก เจอปุ๊บโดนปั๊บลากมาเลย
เออ
เพราะว่าเป็นผู้หนึ่งที่ต้องให้มวลสารพระรุ่นนี้
อ่าได้
เออ
เจอพอดี
เจอพอดีเนี่ยเจอพอดี
เจอพอดี เจอพอดี
ไม่ได้นัดหมายเนาะ
นะ ไม่ได้นัดหมาย
ไม่ได้นะ
<laughs> แต่วันนี้เนี่ยเรามีโอกาสแล้วก็อาจารย์แขกเนี่ยมีความคืบหน้าของพระขุนแผนพายแก้วมหาเศรษฐี
อ่ามาให้ เอฟ ซี
เออ
มาให้ เอฟ ซี เกิดความอยากได้มากขึ้น
เออ ครับ อ๋อ <laughs> นะแต่ว่ามวลสารเนี่ยเราเตรียมมาเยอะแล้วนะ
<laughs>
ของเกจิ
เกจิต้องต้องพูดอย่างนี้ว่า
นะ อืม
วัตถุมงคลรุ่นนี้เนี่ยได้รับความเมตตาจากครูบาอาจารย์หลายท่านหลายรูป
ครับ ครับครับ
อ่าให้ให้ที่เรียกพี่อนุชาไปรับจำนวนมวลสารมา
ครับ
อ่าก็คือท่านมีความเห็นเป็นพ้องแหละที่ว่า
อืม
พี่อนุชาสร้างพระแล้วในทางที่ดี
ครับ
ท่านก็เลยมอบจำนวนมวลสารมาเพื่อเป็นสะพานบุญในการต่อยอดวัตถุมงคล
ครับ
อ่าหลายรูป
อืมครับ
แล้วก็แต่ละองค์นี้ก็ดังๆทั้งนั้นเลย
อ๋อฮะฮะใช่
พี่อนุชามาเล่าให้ผมฟังว่า เกจิบางรูปเนี่ยก็ยังเหนือความคาดหมาย
อืม
อ่าเหนือความคาดหมายที่อยู่ๆเรียกพี่อนุชาไปเพราะโดยปกติเนี่ย
อืม
พี่อนุชาอย่างที่ เอฟ ซี รู้คือแกเป็นคนขี้เกรงใจ
ครับ
ให้ไปขอที่พี่อนุชาไม่ค่อยกล้าหรอก
อ่าฮะ
อ่านี่
อืม
ได้ที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ขอแต่ว่าครูบาอาจารย์
อืม
เห็นเจตนาบริสุทธิ์ก็เลยเรียกไปว่ามีจำนวนมวลสารจะมอบมาให้สร้างพระ
อืม ครับ
แล้วก็เห็นมี เอฟ ซี คัมภีร์นิวใช่ไหม
ครับ ครับ
ที่ส่งชนวนมวลสารมาถุงหนึ่ง
อืมฮะ
อ่าอันนี้คือเป็นเป็นเป็นเรื่องดีที่ว่า
ครับ
อ่าการที่เราจะสืบทอดพระพุทธศาสนาหรือต่อยอดกุศลบุญเนี่ย มันจะนำพาให้เราไปในทางที่ดี
อืม
อันนี้จริงนะผมผมสนับสนุนตั้งแต่ที่ผมมาไลฟ์ครั้งแรกแล้วว่า เอฟ ซี ท่านไหนที่มีชนวนมวลสารอะไรสำคัญ
ครับ
ส่งมาให้พี่อนุชาเลยเพราะเปรียบเสมือนว่าเราได้ร่วมกันสร้างสร้างบุญสร้างกุศลในการสร้างพระเครื่อง
อืม ครับ
อ่าเพื่อสืบทอดพุทธศาสนาและเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
อืม
และหนำซ้ำเนี่ยเราทำทุกอย่างบนความจริง ใช้ได้จริงตามบุรพาจารย์โบราณ
ครับ
หากท่านหนึ่งท่านใดที่บูชาพระชุดที่เราสร้างเนี่ย แล้วไปใช้มีประสบการณ์นำพาท่านรอดพ้นจากพยันตรายทั้งหลายเนี่ยเกิดเป็นแรงบุญแรงกุศลเนี่ยมันก็จะได้กับผู้ที่รวบรวมชนวนมวลสารมาให้เราด้วย
ครับนะฮะ
อ่าก็ถือเป็นสะพานบุญอ่าอันนี้คือข้อดี
อ่านั้นนั้นบอกบอกเรื่องมวลสารก่อนไหม
ได้ได้ได้ไม่เสียเวลา
นะนะมวลสารเอาเอามวลสารของของของพระเกจิก่อน
อ่าของพระกิตติก่อน
นะเพราะว่าที่ที่ได้มาเนี่ยก็มีของอันนี้ของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท
อ่า
ซึ่งพระอาจารย์ต่อนะ
อันนี้อันนี้ผงสำคัญอ่า
วัดพระนารายณ์ นะท่านให้มานะเป็นเป็นมวลสารเขาเรียกว่าผง ฮักอ่าคักอีหลี
อืมอืม
นะ
ก็คือดีมากภาษาอีสานดีมาก
ดีมากอ่ะ ดีมากนะ
คักหลีก็คือดีหลายๆดีมากๆอะไรเงี้ย
นะนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมอธิบายที่ก่อนอันนี้เนี่ย
นะครับครับครับ
คือต้องต้องบอกแบบนี้ที่ผมต้องแยกมาจากมือเนี่ยเพราะผมรู้ว่าพี่อนุชาจะข้ามแล้ว
ครับ ครับ
ผมจะมาพูดให้ทุกคนเข้าใจอีกนิดหนึ่ง
ครับ
ในฐานะที่เป็นจอมขมังเวทนะเขาอายกให้เป็นจอมขมังเวท
อืม ครับ
หลายๆคนอาจจะข้องใจว่าเอ๊ะ ชนวนมวลสารแค่นี้เองเหรอ
ครับ
อืม
และจะมาสร้างพระเนี่ย
อืม
ผมอยากจะบอกให้ทางบ้านเนี่ยเป็นความรู้ประดับความรู้ท่านไว้นะใครที่ไม่เคยฟังก็ถือว่าประดับความรู้
ครับ
ส่วนใครที่มีความรู้อยู่แล้วก็ขอประทานอภัยผมอาจจะขาดตกสิ่งหนึ่งสิ่งใดไปในทางที่ท่านมีความรู้ไม่เท่ากัน
อืม
อ่าเราก็อาจจะค่อยมาว่ากัน
อืม
แต่ที่ผมอยากจะพูดก็คือว่า อันนี้ก็เป็นผงมวลสารที่เปรียบเสมือนเป็นผงที่ใช้ในการลบผง
ครับ
ผงที่ผ่านการลบผงหรือผ่านการรวบรวมชนวนมวลสารเนี่ย
อืม
บูรพาจารย์ในสมัยอดีตผมยกตัวอย่างสมเด็จวัดระฆังให้ฟัง
ครับ
สมเด็จวัดระฆังเนี่ยสมเด็จพระจันทร์โตพรหมรังสีลบผงพุทธคุณห้าประการ
อืม
เป็นผงลักษณะแบบนี้แหละ แล้วท่านมานำนำมาผสมกับผงปูนเปลือกหอย
ครับ
อ่าในการที่ท่านสร้างเป็นสมเด็จ
อืม
โดยใช้ผงพุทธคุณหนึ่งช้อน
อืม
ผสมในการสร้างพระห้าพันองค์
โอ้โห
อืม
นี่คือหลักในการทำพระจริงๆคือทำแบบนั้น
อ๋อ
ในสมัยอดีตมาถึงปัจจุบัน
ครับ
เพราะฉะนั้นท่านอย่ามองผ่านแค่ผงถุงเดียวแบบนี้
อืม
ผงถุงนี้เนี่ยเป็นชนวนมวลสารที่ครูบาอาจารย์ท่านรวบรวมและให้ไว้เนี่ย
ครับ
มีคุณเหมือนผงห้าประการสมเด็จโต
อืม
ซึ่งเราใช้แค่เพียงหนึ่งช้อนก็สร้างพระได้ห้าพันละ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในเนี่ยไม่ใช่พระ นิดหน่อย
อืม
สามารถสร้างพระได้เป็นหมื่นองค์
เป็นแสน
อืม
เพราะนี่มันก็หลายเป็นช้อนแล้วหลายหลาย
องค์ก็ได้
อ๋อฮะ
ช้อนแล้ว
ครับ
แล้วยิ่งถ้ารวมกันมากๆมันก็ยิ่งจะสร้างมากได้เข้าไปอีก
ครับ
อืม
นี่คือเหตุผลที่ผมต้องแยกมือมาบอกว่า
อืม
อย่าเห็นว่าผงมวลสารน้อยจริงๆแล้ว
ครับ
วิธีการสร้างพระคือผงหนึ่งช้อนผสมพระได้ห้าพันองค์
อื
อ่าอันนี้คือ
อืม
ม
ผง
อืม
อของหลวงปู่ศิลา
อืม
อ่าใช่ไหม
ครับ
ผงแต่ละชนิดนี่ไม่จำเป็นต้องเป็นกิโลไม่
อ่ะ
ไม่จำเป็น
จำเป็นต้องไม่จำเป็นเลย
อันนี้มีมีของหลวงปู่นะหลวงปู่มหาศิลามีผงของอ่าพระอาจารย์มหาต่อนะอยู่ในนี้ด้วยเป็นแม่นะผงแม่ศิลามณี
อ่า เอา
นะแล้วก็จะมีผงของวัดท่าสะแบงด้วยอันนี้เป็นส่วนของมหาต่อที่ที่ท่านได้มา
ที่ท่านได้สะสมไว้
ได้สะสมไว้นี่ท่านมอบให้มา
อ่าแล้วก็มอบให้เพียนุชามาอ่า
ครับนะฮะ
อย่างที่หนึ่งอย่างที่หนึ่ง
อันนี้ ครับอันนี้คือคนอยากจะได้มากเลย ผงของพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบง
อ่าฮะฮะ
ร้อยเอ็ดนี่ฮะนี่พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงร้อยเอ็ดนะอันนี้นะก็
อ่า อันนี้ก็เหมือนกัน
อืม
อยากจะบอกเหมือนกันก็คืออย่างที่ท่านเห็นเป็นผงมวลสาร
ครับ
ที่ใช้ในการสร้างพระ
อืม ครับ
อันนี้ถ้ามาตวงช้อนนี่ก็ต้องมีขีดเฉียดสิบช้อน
ครับ
ก็สร้างได้ห้าหมื่นแล้วนะ
อืม
ครับ
โดยปกตินะโดยปกตินะแต่เราจะโหดกว่านั้นอ่า
ครับ
อันนี้อย่างที่สองของอาจารย์ต้อม
อันนี้ นะของพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโย
อันนี้อันนี้กำลังดังมาก
วัดป่าวังน้ำเย็นมหาสารคาม
อันนี้อันนี้ท่านกำลังดังกำลังดัง
นี่ ท่านท่านแกะ แล้วท่านก็โปรยให้ด้วย
เออ
โอ้ท่านบอกว่าลองดมเดี๋ยวอ่ะนะอ่ะพี่ถั่วแระลองดมหอมมาก นะ
ผมว่าน ผมว่านไหมพี่ดูแล้วดู
ว่า
ใช่
ผมว่านผมว่าน
อืม
ผมว่า
ผมว่าอืม
อ่าผมว่านผมว่าน
อ่านี่นะเขาบอกว่าเสน่ห์เมตตามหานิยมสุดยอดเลยผงว่าน
ผมว่านผมว่าน แค่ดมยังมึนเลย
นี่
อันนี้
<laughs> นี่
ผมจะบอกอีกอย่างนี่จริงๆนะเรื่องนี้ผมจริงๆผมตัวส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมมีอาจจะมีไลฟ์บอกอธิบายวิธีการสร้างวัตถุมงคลแต่ผมไม่เคยบอกละเอียดนะ
ครับ
แต่เรื่องการใช้ผงหนึ่งหนึ่งช้อนต่อห้าพันองค์เนี่ยผมพูดเสมอ
ครับ
ส่วนวิธีการผสมเนื้อว่านกับการสร้างวัตถุมงคลเนี่ยผมไม่เคยพูดนะ
อืม
คือวิธีการสร้างผงว่านคำว่าผงว่านก็คือมาจากต้นไม้
ครับ
อ่ามาจากต้นไม้
อืม
อ่า เขาบูรพาจารย์โบราณเนี่ยเวลาเขาทำกับข้าวเขาจะใช้จวัก เขาจะใช้จวักในการในการทำกับข้าว
จังหวะ
อ่าจวัก
ครับอืม
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ย หม้อเนี่ยมีกี่หม้อก็ได้
ครับ
แต่จวักอาจจะมีอันเดียว
อืม
อืม
เวลาคนทำแกงขายโบราณเห็นไหมเขาจะ
ครับ
เสน่ห์ปลายจวัก
มีจวัก
อ่าเสน่ห์ปลายจวัก
ใช่เขาจะมีแค่อันเดียว ด้วยคำนี้แหละคำว่าเสน่ห์ปลายจวักนี่แหละบุรพาจารย์โบราณ
อืม อืม
เขาจะเอาผงที่มาจากว่านเมตตาทั้งหมดหนึ่งช้อนจวัก
อืม ครับ
ครับเนี่ยโดยประมาณเนี่ยหนึ่งจวัก
อืม
ต่อการสร้างพระห้าพัน
ครับ
โอ้
นี่คือเคสในการใส่ ถ้าคนไม่รู้ก็ไปเอาช้อนแกงตักแล้วใส่ห้าพันนั้นผิด คุณจะได้คุณร้อยแปดประการของว่านไปไม่ครบแต่ถ้าคุณเอาจวักโดยเฉพาะจวักบนนะในการที่คุณจะมานั่งเสกเพราะเสกว่านเมตตามหานิยมมันจะมีเคสการเสกอยู่สามอย่าง
อืม ครับ
ให้เกิดความเมตตามหานิยมในว่านก็คือเขาเรียกปลุกคุณว่าน
อืม อืม
หนึ่งในนั้นก็คือต้องเอาว่านใส่ลงไปในจวัก
อืม
อ่าแล้วว่าคาถาหรือสีตบะแตก
ครับ
อ่าแล้วก็เป่าลงไปแล้วก็ผสม
อ๋อ อื
อ่าอันนี้ก็คือประมาณหนึ่งจวักเดี๋ยวถึงวันนั้นจะทำให้ดูว่าทำยังไง
ม
จังหวัดนี่
อ๋อ
อ่า
ขนาดไหนอาจารย์ครับ
จวักประมาณมือเราเลยเนี่ยใส่ไปประมาณ
อ๋
อ๋อ
มือเราเลย
อเรียกว่าจังหวัด
อ่า ใช่จวัก
อ่า
ครับ
อ่าฮะอืม
คนโบราณก็บอกว่าอ่าจวักเนี่ย ชิมทุกอย่าง
อืม
ก่อนทุกคน
อืมอ๋อใช่ นะเพราะต้องตัก
อืม
เป็นพี่ถั่วแระเนี่ยระหว่างพรหมจรรย์กับไม่พรหมจรรย์พี่ถั่วแระอยากชิมอันไหน
อืม
ผมอาจารย์ครับไม่พบอาจารย์ อาจารย์
เสน่ห์ใช่ไหม
โอ้
อ่าเหตุผลที่เขาใช้จวักนี่คือจุดนี้นะ
เออ อืม อืม
เพราะจวักชิมแกงก่อนคน
อ๋อ
อ๋อ
อืม
ถูกไหมเราต้องตักขึ้นมาแล้วชิม
อร่อยหรือไม่อร่อย
อืมอืม
อ่า
จวักอ่ะกินพรหมจรรย์ก่อนคน
อ๋อ
เนี่ยเขาเหตุผลที่ว่าเขาจะต้องเอาผงไปวางในจวักเพื่อให้เกิดความพรหมจรรย์
อืม
อืม
อ่านี่เคล็ดนะพี่อยู่แล้วจำไว้
อืม ครับครับผม
อืม
อ่าเป็นสิ่งที่ปัจจุบันไม่มีใครรู้ถ้าไม่เรียนต่อมือจากครูบาอาจารย์มา
ครับ อันนี้ทรายเสกของหลวงพ่อสง่าวัดเขาไม้แดง
อ่า ผมเจอท่านวันนั้นพอดีเหมือนกัน
ชลบุรี หลวงพ่อสง่าเนี่ยมีคนไปจานมือกับท่านแล้วก็เห็นถูกรางวัลที่หนึ่งกันตั้งหลายคน
อ๋อ
ตัวท่านเองเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อยงยุทธเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อยงยุทธวัดเขาไม้แดง
อ่าหลวงพ่อยงยุทธ วัดเขาไม้แดงหลวงพ่อยงยุทธเป็นลูกศิษย์ในสายหลวงพ่อจง
ครับ
วัดหน้าต่างนอก
หลวงพ่อยงยุทธเนี่ยจริงๆเนี่ยตัวท่านเองอ่ะเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อสุวัดปากคลองมะขามเฒ่าด้วยนะ
อืม
ในในความเป็นจริงแล้วท่านเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อสุวัดปากคลองมะขามเฒ่า
อืม
แล้วก็เป็นลูกศิษย์ที่หลวงปู่สุขเชื่อมือมาก
โอ้โห
อืม
ในยุคนู้นนะแล้วก็เป็นเป็นอาจารย์ผมคนหนึ่งที่สอนกรรมฐานผมด้วยนะ
ครับ
อื
หลวงพ่อยงยุทธเนี่ยนะ
ม
ใช่
ปัจจุบันนะพี่ถั่วแระ
สังขารอยู่ในรูปปั้น
ครับ
สังขารอยู่ในรูปปั้น
รูปปั้นโลหะ
เป็นท่ายืนมีแทบมีองค์เดียว
เป็นท่ายืนเป็นองค์เดียว
ไอ้ยะ
นอกนั้นนอนหมดถ้าไปดูนะนอก
อ่าอยู่ที่วัดเขาไม้แดง
ครับ
นั้นนอนหมดนะ
โอ้โอ้โอ้
แต่ว่าหลวงพ่อยงยุทธเนี่ยยืน
ครับ
แล้วจริงๆท่านเป็นคนสั่งไว้
ยืน สั่งไว้ตั้งแต่ก่อนอยู่เลยตั้งแต่มีชีวิตอยู่
เออ บอกว่าถ้าเสียชีวิตแล้วให้อยู่ในปางธุดงค์
ท่านเคยพูดไว้ว่า เวลาลูกศิษย์ลูกหามาเนี่ย ท่านจะได้เห็นถ้านอนไม่เห็น ถ้าถ้ายืนถ้านั่งก็เห็นไม่ไกลถ้ายืนจะเห็นไกล
อืม
นอนก็หลับไปเลย
แล้วก็สั่งให้ยืนเอาไปตั้งไว้บนที่สูงเพื่อเห็นตั้งแต่ไกลๆ
โอ้ แต่รูปรูปเหมือนท่านเนี่ยท่านให้หล่อกวงนะเพื่อจะ
อ๋อ
เพื่อเอาลูกเอาสังขารนั้นใส่ข้างใน
ว่า สาหร่ายนั่นใส่แต่ทีนี้ว่าตอนหล่อกวงไว้อะมันสมเด็จเป็นรูปแล้วนะ ตอนมรณภาพช่างไม่มีใครกล้าตัดเลย เพราะว่าเป็นโลงองค์แล้วแต่ว่ามีคนกล้าตัดเพราะว่าเขาสั่งช่างไว้
อ๋อ
วัดก็ต้องไปหาช่างคนนั้นน่ะบอกว่าหลวงพ่อยงยุทธว่าสั่งไว้ว่าตัดได้พอตัดแล้วถึงจะเอาสรีระใส่เข้าไปแล้วก็เชื่อม
อ๋อ
เชื่อมใหม่
โอ้โห
เนี่ยเนี่ยหลวงพ่อยงยุทธ
เป็นอะไร
นี่ อันนี้เป็นเป็นผงทรายเสก
อันนี้สายเสก
ครับ
คือท่านดังมากอ่าตัวอาจารย์อ่ะท่านดังมาก
สายเสก เรื่อง โฉนด
อ๋ออ๋อที่ดิน
ใช่
ที่เนี่ย
คือตอนนี้ท่านดังมาจากอาจารย์สง่าท่านดังมาจากว่า มีคนลำบากไปหาท่าน
อืม
อ่าแล้วก็ไปฟังที่อื่นมาว่าอาจารย์มือแล้วเฮงอาจารย์มงคล
อืม
อืม
มาถามหลวงพ่อทานได้ไหมหลวงพ่อบอกแกก็พยักหน้าที่เขายื่นมาแกก็เขียนให้แล้วถูกวันที่หนึ่ง
ไอ้ยอ
อืม
อ่า
อืม
แล้วก็เชื่อว่ามาจากอิทธิคุณของผงทรายกับยัน
อือหือ
อ่าแล้ววันนั้นพอดีพี่อนุชาไป
อืม
ท่านก็เลยให้มาเลย
ให้มา
อ๋อ
มาใส่ในพระ
อ่า อ่า
ซึ่งพระเราชื่อพายแก้วมหาเศรษฐีอยู่แล้ว
อ่
อืม
อ่านี่คือผงของท่านอาจารย์หลวงพ่อสง่า
า
อ่าหลวงพ่อสง่า
เอาสี่ชิ้นแล้ว
อ่า
นะฮะอันนี้เนี่ยนะนี่ พระอาจารย์โชคชัยอันนี้
ครูบาโชคชัยวัดน้ำดิบ
อาจารย์แขกรู้ อ่าอาจารย์อาจารย์แขกรู้จักดี
ครูบาโชคชื่อเป็นมงคลแล้วตัวท่านโคตรเรียน
นี่ อ่า เออ
ครูบาโชคชัยเป็นพระหนุ่มก็จริงแต่ท่านใฝ่เรียนมาก
ครับ
อืม
เรียนถึงขั้นทำได้จริงทั้งหมด
เอ้ยอะ
โดยเฉพาะวิชาแมลงภู่เนี่ยท่านเสกจนแมลงภู่ตัวจริงบินมาได้นะ
อืม อืม
นะครูบาโชคชัยเนี่ยจะทำได้ถึงขนาดนี้
อ่าครูบาโชคชัยอันนี้มีผงเกสรดอกไม้ว่านร้อยแปดแล้วก็
ผงมหาภูต
ผงมหาพูดพันตน
เพราะครูบาโชคชัยอ่ะ ท่านจะดังคือกุมารปิ่นเพชร
อ่
ให้หวยแม่
อืม
า
นมาก
อ่ายุคเก่า
ในเนี้ยเรามีกุมารทองซ้ายขวา
อ่า
ครับ
อืม
อ่าท่านก็เลยให้ผงเกสรดอกไม้พร้อมกับผงพูดกุมาร
ครับ
อืม
อ่าให้ให้มาเป็นมวลสารในการสร้าง
อ่านี่ฮะ
อ่าในการสร้าง
นะครูบาโชค
แต่อันนี้นี่ที่รู้คือท่านอยู่อยู่กับท่านทุกวันท่านไหว้พระสวดมนต์ภาวนาผงพูดทั้งหมดต้องทำแบบนี้
อ๋อ
อืม
เพื่อยกจิตวิญญาณให้สูงขึ้น
ครับ
ครับนะฮะ
ครูบาโชคชัยที่เก่งมากแล้วก็จะเป็นเกจิรูปหนึ่งที่ถูกวางตัวไว้ให้กดนำเลิกกับปลุกเสกด้วยนะ
อัน
อ่าซึ่งเราจะไม่ขาดครูบาโชคชัย
อืม นะอันนี้เนี่ยเป็นของหลวงพ่อเหินวัดห้วงหินศิษย์สายของหลวงปู่บุญวัดบ้านนานี่ท่านเข้าไปในกุฏิแล้วท่านผูก
อันนี้เทพเจ้ายังหวยเลยอาจารย์เหิน
ผูกให้เลย อ่า
ใครหวยแม่นมาก
ท่านบอกว่าท่านบอกว่า ยังไม่แกะจนกว่าจะทำพิธีถึงจะแกะได้
ใช่
เอา
นี่ท่านผูกไว้อย่างนี้เลย
วันนี้ไม่ได้ต้องวันนั้นอ่ะ
อ่า
ใช่ต้องวันที่เรารวบรวมจำนวนมวลสาร
ต้องวันร่วมพิธี
เออเนี่ยฮะนี่หลวงพ่อเหินวัดห้วงหิน
เนี่ย ก็คงจะเป็นผง
ใช่
นะระยองฮะ
ครับ
ระยองอันนี้เนี่ยนี่นะวัดแก้วเจริญนะอันนี้หลวงพ่อคำนวณ
อันนี้ สมัยนั้นหลวงพ่อหยอดเนี่ยผมไปเรียนวิชาไหมเจสีกับหลวงพ่อผมผมรู้สึกพ่อ
สายหลวงพ่อหยอด อ่า
หลวงพ่อหยอด
หยอดนะ
อ๋อ
ผมไปเรียนวิชาไหมเจสีพ่อหยอดเนี่ย
ครับ
อาจารย์คำนวณเนี่ยถูกทำนายไปนะ
อืม
ว่าจะได้เป็นเจ้าวาดต่อ
อืม
ในวัดแต่ไม่ใช่ต่อมือจากท่าน
อืม
ครับ
สมัยนั้นผมก็ยังงงๆก็ไม่เอาอาจารย์จะเอาใครออกสรุปไปเอาหลวงพี่ทองอาจารย์ทอง
อ่า
มาต่อแล้วก็ถึงมาเป็นอาจารย์คำนวณ
อืม
คือยืนยันได้ว่าคือลูกศิษย์สายหลวงพ่อหยอดเนี่ยเมตตาสูง ที่เราเห็นเด่นชัดเลยก็คือมหาสุรศักดิ์วัดประดู่
อืม
วัดประดู
เรามาดู
ใช่แล้วก็เนี่ยมาอาจารย์คำนวณเนี่ยเมตตามากวันนั้นวันนั้นเสกพระผมเข้าไปกราบกระจำผมไม่ได้หรอก
อ่าฮะ
อ่าแต่แกก็พยักหน้าพยักหน้าด้วยความเมตตานะแต่แกเก่งมาก
เออ เออ เนี่ยฮะนี่แกแกมอบให้จริงๆแกจะส่งให้แต่ทีนี้ผมบอกว่าส่งให้ไม่ได้หรอกผมไปรับกับมือท่านก็เลยไปให้ไปรับกับมือนี่ไปรับกับมือท่านมา
อ่า
นะอันนี้ผง
อันนี้ถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความเมตตาของลุ่มน้ำแม่กลอง
ความเมตตา นะอันนี้เป็นของวัดเขาห้วยแห้งอันนี้ท่านส่งมาอยู่ที่ตรังนะก็ผงมวลสารอะไรต่างๆนะครับเนี่ยฮะนะแล้วก็มีมีของนะ
ท่านอาจารย์ชำนาญ
หลวงพ่อชำนาญ นะหลวงพ่อชำนาญหลวงพ่อชำนาญเนี่ย นะเป็นเป็นพระเนื้อ
สายมอญ
อ่า
คือต้องบอกแบบนี้ตัวตัวอาจารย์ชำนาญเนี่ย
นะ อืม
สนิทกับผมมากนะ
ครับ
อืม
ผมอาจารย์ชำนาญเนี่ยสนิทท่านอาจารย์ชำนาญเนี่ยสนิทกับผมมาก
อืม
ใช้คำว่ามากได้เลย
มาก
อ่าเพราะว่าในสมัยนั้นนะผมเป็นคน
อืม
ที่ไหนดีผมก็อยากรู้ว่าดีจริงไหมคือชอบลองไปเรื่อย
อืม อืม
สารภาพบาปคือเป็นคนชอบลองไปเรื่อย
เออ อืม
เสาะแสวงหา
แล้วสมัยนั้นอ่ะท่านยังหนุ่ม อยู่วัดบางกุดีทองท่านยังหนุ่ม
อืม อ่าฮะอ่ายังหนุ่ม
ถ้าคนที่ตามอาจารย์ชำนาญจะรู้ว่า ในยุคที่ วัดหลวงพ่อกลวยวัดโคสีตารามเนี่ย
อืม
ยังเริ่มมีชื่อเสียงกลับมาใหม่ ใหม่ ใหม่ๆในยุคนั้นนะเกจิที่เกี่ยวกับที่มีความสืบพันกับหลวงพ่อกลวยหรือที่ยืนยันได้ว่าหลวงพ่อกลวยไปสอนวิชาให้ในสมาธิ
อืม
มีน้อยมากแต่เรื่องนี้เป็นความลับมากนะ
อืม ครับ
แต่หนึ่งในนั้นคืออาจารย์ชำนาญวัดบางกุดีทองในยุคนั้น
อ๋อ
ซึ่งเป็นที่ยืนยันได้ว่าท่านเนี่ยเป็นผู้หนึ่งที่หลวงพ่อกลวยไปสอนวิชาให้ในสมาธิ
ครับ
อืม
มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างแบบนั้น ผมมนุษย์ไม่เชื่อ
อืม
อะไร
<laughs> อยู่แล้ว
กูต้อง
โดย
อ่า
ลองแล้ว
คือสไตล์ผม
อ่า อ่า
ผมถึงบอกว่าผมน่ะสนิทมากนะเพราะผมเนี่ยมนุษย์ไม่เชื่อเลย
อืม
ท่านออกขุนแอร์ศิวลีหินมิโกนยุคนู้นนะศิว
เออ
อืม
ลีบล็อกหินมิโกน ผมมามานั่งดูเอ้ยแปลกดีผมก็ไปถึงวัด มีคนอ่ะเอาขนมจีน ไปถวายไว้ที่รูปหล่อหลวงพ่อกลวย
ครับ
เออ
แต่ตัวท่านน่ะมองไม่เห็นนะไม่เห็นไม่รู้ไม่เห็นนะเพราะคนถวายขนมจีนคือเพื่อนผมเอง
อืม
เออ
เพื่อนผมบอกว่าหลวงพ่อกลวยมาเข้าฝัน
ครับ
บอกให้เอาขนมจีนมาถวายที่วัดบางกุดีทองที่รูปปั้น
เออ เออเออ
อ่าเพื่อนผมก็เลยเอาเอาเอาเนี่ยแต่ไปถวายที่รูปปั้นหลวงพ่อกลวยนะ
ครับ
อ่าแล้วก็พอถวายเสร็จก็เข้าไปหาหลวงอาจารย์ชำนาญอาจารย์ชำนาญไม่รู้เรื่องหรอกแต่พอนั่งเจอหน้าผมปุ๊บ เอ๊ะวันนี้แปลกนะ อยู่ๆเนี่ยอาจารย์อยากกินขนมจีนแล้วแกก็ยิ้มยิ้ม
อืม อืม
ซึ่งอาจารย์ผมอีกรูปหนึ่งนะตอนนั้นยืนยันว่าอาจารย์ชำนาญเนี่ย เป็นผู้หนึ่งที่หลวงพ่อกลวยมาสอนวิชาในสมาธิและผมไม่เชื่อ
ครับ เออเออเออ
อืม
อ่าโดยไปกับเพื่อนแล้วคราวนี้ผมว่าขนมจีนผมก็เลยเริ่มเชื่อ แล้วคราวนี้ผมก็ตามดูเลยตามดูตามดูอะไรเนี่ยว่าเกิดอะไรท่านเก่งจริงไหม
อ๋อ
โอ้ต้องยอมรับว่าท่านโคตรเก่ง
โอ้โห
ใช้คำว่าโคตรเก่งได้เลยเป็นพระหนุ่มพูดน้อย
อืม อืม
วิทยายุทธเยอะโดยวิชาสายมอญ
โอ
อืม
ตะกรุดที่มีชื่อเสียงเรียกว่าตะกรุดเนียฮาวาโคตรของเสน่ห์มอญเลย
้ อื
อ่า
อืม
ม
แต่ท่านก็ไม่ค่อยหลังๆมาท่านก็ไม่ค่อยทำอะไรให้ใคร
อืมอืม
แล้วก็วิชาที่เกี่ยวกับเรื่องโลหะพระโลหะสมัยนั้นก็จะดังกิ่งมอญกับตะกรุดเนียฮาวา
อ๋
อืม
อ่าแล้วมายุคหลังเนี่ยเห็นพี่อนุชาไปได้
อ เนี่ย
เนื้อโลหะที่ท่านทำมา
อ่า อ๋อแล้ว
เออเออ
อ่า
แล้วไม่รู้ว่า เรามีต้องต้องมีโลหะนะ
ใช่
อ่าเพราะว่าจริงๆคุณแผนเรายังไม่ได้เปิดนะยังไม่ได้เปิดแต่ว่ามีได้ได้โลหะมาเพื่อจะมาหล่อหลอมเนี่ยก็งงว่าเออ
ใช่ เนี่ยคือที่ผมที่เท้าความก็คือเนี่ย
เออ
ด้วยผมเชื่อนะผมเชื่อใน
อืม
ชาติทัศนะกับแรงครูของท่านว่า ท่านมีญาณอย่างรู้ทีท่านจะพูดหรือไม่พูด
ครับ
ซึ่ง
อืม
เราทำเป็นรูปพระพุทธ
อืม
อ่าแล้วเนี่ย ดูพระ
อืม
ดูพระ รูปเดียวกับพระเราเลย
เออ
นั่งบัว
อ่า ท่านนะท่านท่านให้เลยเรียกไปให้อ่ะ
อ่า
เรียกไปให้อ่ะ
และที่สำคัญนะ
เออ
ผมพูดมาตั้งแต่ทีแรกว่าพระชุดเนี่ย
อืม
เราสร้างจากคุณพ่อกับแม่
อืม
พ่อกับแม่ให้แค่สององค์เอง
ไอ้ยา
เออใช่
อ่า
เออ
พอบอกว่าอาจารย์ชำนาญให้ผมผมเมื่อกี้นั่งอยู่นู้นแต่ผมไม่พูดเพราะถ้าผมพูดผมกลัวพี่รุชาโม้เยอะ
นะ อืม
ผมเลยแย่งโม้ก่อน
<laughs> คือ
คือที่ผมยืนยันได้เลยว่าอาจารย์ชำนาญท่าน วิชาจริงๆอ่า
คือคือหลวงพ่อชำนาญเนี่ยท่านเคยอยู่วัดบางกุดีทองตอนหลังเนี่ยท่านได้รับพระบัญชาให้ไปเป็นเจ้าอาวาสวัดชินวรารามซึ่งเป็นพระรามหลวง
วัดวัดชิน เป็นพระรามหลวงแล้วตอนนี้ท่านเลื่อนสมณศักดิ์เป็น
เป็นวัดเดียววัด วัดในปทุม
พระครูชั้นลาดนะเจ้าคุณชั้นลาด
ใช่
สิงห์บุรีลพบุรี
เออเออปทุมธานี
อยู่ปทุมธานี
อ่าอ่า
วัดนี้เนี่ยรวมวัดเอ่อวัดทั้งหมดเนี่ยรู้สึกจะสามวัดหรือสี่วัดเข้าด้วยกันเป็นวัดชินวรารามเนี่ย สี่วัดก็เท่ากับเป็นสี่เกจิ
อือฮะ
แต่ตอนหลังเนี่ยกลายเป็นวัดเดียวเนี่ยหลวงพ่อชำนาญองค์เดียว นะฮะอันนี้ไม่ธรรมดาบารมีท่านเนี่ย
เออ
นะจากวัดวัดลาดนะมาปกครองวัดหลวงเนี่ยอันนี้ท่านให้มา
ไม่รู้ว่าจะ
นี่
ถ้าเราเราทำ
พิมพ์แบบไหน
ไม่รู้คือแต่ผมผมเชื่อ
ไม่รู้แต่
เออ
ผมเชื่อในฌานบารมีของครูบาอาจารย์ท่านนะ
นี่ อืมถ้าไม่รู้ว่าจะมีโลหะ
เพราะที่จริงอ่ะตัว
แต่ที่รู้เดียววันนี้กำลังจะเปิด
ท่าน ใช่จริงๆตัวท่านอาจารย์ชำนาญ
เออ
แผ่นแผ่นโลหะมีบานเลยให้แผ่นก็ได้
อืม
อ่าให้แผ่นก็ได้ผงก็ได้ให้อะไรก็ได้ท่านมีเยอะแยะเต็มวัดไปหมด
อืม
แต่เจาะจงให้พระสององค์แทนพ่อแม่มาเลย
เอ
อ่
แต่พอ
อแต่เราก็ไปหลอมใช่ไหม
า
ใช่
ครับ
อ่าฮะเนี่ยนะฮะแล้วก็มีของหลวงนะหลวงปู่รอดวัดกุดคูนอุบลนี่ท่านให้เนี่ยพระมาเนี่ยนะอันนี้มวลสารตรงนี้นี่ท่านให้มารับกับมือเหมือนกันหลวงปู่รอดพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของวัดกุดคูนอยู่ที่อุบลราชธานีนะทีนี้มานะมวลสารเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้น
ครับ
เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้น
อืม
ยังมีอีกเยอะมาก
มีเยอะ